สวัสดียามเช้าค่ะทุกผู้ชม วันนี้น้องแนนนะคะ อยู่ที่จังหวัดสระแก้วอำเภออรัญประเทศนะคะ และแน่นอนค่ะว่าช่วงเช้าๆแบบนี้นะคะ อยากจะพาทุกคนค่ะ ไปเยี่ยมชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกินการชิมการช็อปการเที่ยว สัมผัสวัฒนธรรมจะเป็นที่ไหนบ้างนั้น เดี๋ยวน้องแนนพาไปดูกันค่ะ ไปเลย เข้ามาย่านคนจีนขนาดนี้นะคะ เปลี่ยนชุดไม่ต้องตกใจนะคะคุณผู้ชม เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามนิดนึงนะคะ และนี่เป็นอีกหนึ่งจุดค่ะที่พลาดไม่ได้เลย สายมูห้ามพลาด การงานการเงิน ความรักปังๆ ต้องมาที่นี่เลยค่ะ ตอนนี้แนนก็อยู่กับพี่เปิ้ลแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แน่นอนค่ะว่ามาขนาดนี้แล้วแนนก็อยากจะมาสัมผัสวัฒนธรรมความเป็นอยู่ชีวิตความเป็นอยู่ของคนชุมชนชาวจีนทุกคนที่นี่เลยค่ะ
ค่ะได้เลยค่ะคือชาวจีนนะเราก็อพยพมาตั้งแต่สมัยรุ่นอากงละเป็นร้อยปีแล้วค่ะมานี่ก็จะมีวัฒนธรรม
อืม ค่ะ
ติดตัวมาด้วยเวลาคนจีนมาอยู่รวมกันก็จะบริจาคเงินรวบรวมมาสร้างเป็น
ค่ะ
โบราณสถานสำหรับเป็นที่เคารพสักการะตามเทศกาลต่างๆ
อืมอย่างเช่นด้านหลังนี้ก็คือที่นี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกหนึ่งที่เลย
ค่ะ
ที่ทุกคนที่นี่ชาวจีนทุกคนจะต้องมากราบไหว้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่เลยค่ะถ้าใครนะคะได้มาแล้วมากราบไหว้ขอพรส่วนใหญ่ก็จะประสบความสำเร็จ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปกราบไหว้กันดีไหมคะพี่เปิ้ล
ค่ะแล้วเราจะได้ขอพรให้ชีวิตเรารุ่งเรือง
ใช่ค่ะ หนูจะได้แบบปังๆเฮงๆกับเขาบ้าง
ค่ะได้เลยค่ะ
อีกหนึ่งจุดที่พลาดไม่ได้เลยค่ะนั่นก็คือ
ตลาดสดเทศบาลอำเภออรัญประเทศค่ะ
ซึ่งสำหรับสายช็อปห้ามพลาดเดี๋ยวเราไปช็อปกันเลย สามล้อปั่นแนนไม่ได้ปั่นนะคะพี่เขาปั่นค่ะไปปั่นกันนะคะ และนี่คือเป็นโซนอีกโซนหนึ่งที่ ช่วงเช้ามีเฉพาะช่วงเช้าเท่านั้น
ค่ะ
โอ
ก็เดี๋ยวสายๆก็จะหมดแล้วค่ะ
้
ถ้าไม่งั้นใครมานะคะมาเที่ยวให้รีบตื่นแต่เช้าหน่อยค่ะจะได้มาชมวิถีชีวิตของคนอรัญ ถนนเส้นนี้นะคะเป็นถนนเส้นประวัติศาสตร์ที่มีคนชาติพันธุ์จีนอาศัยอยู่เยอะ
ค่ะ
แล้วก็อาหารเช้าที่เนี่ยแนะนำให้มาทานนะคะ โจ๊กสูตรดั้งเดิมค่ะ
โอ้โห สายกินห้ามพลาดต้องมาที่นี่ค่ะลุยเลย
ค่ะ ไม่พลาดนะคะ
โห
ขนมจีบซาลาเปาค่ะเจ้าดั้งเดิมตั้งแต่รุ่นสมัยเขมรแดงเข้าอรัญ ขนมเปี๊ยะเฮียซัว
โอ้
ค่ะ
ขนมเปี๊ยะหลากหลายหน้าแนนเตรียมท้องรอแล้วค่ะ
ได้เลยเดี๋ยววันนี้พี่จะเลี้ยง
ลุยเลย และนี่เป็นอีกร้านหนึ่งที่พี่เปิ้ลบอกว่าต้องมาอร่อยมากมีทั้งข้าวมันไก่ข้าวหมูทอดนะคะแล้วก็ที่สำคัญร้านเปิดตั้งแต่พ.ศ. 2531 เลยนะกับร้านก๋วยเจ๋งต้องลองค่ะไปลองกันเลย เรียกได้ว่ามาย่านจีนตรงนี้คือจะต้องมาทานอาหารจีนโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะพี่เปิ้ล
อืม ใช่เลยค่ะอาหารเขานี่สดใหม่
ใครที่อยากจะมาสัมผัสแต่ว่ากลิ่นอายของความเป็นคนจีนโดยแท้นะคะต้องมาที่นี่เลยนะคะและที่สำคัญขอบคุณพี่เปิ้ลมากๆเลยนะคะ
ค่ะด้วยความยินดีค่ะ
มาค่ะทานกันต่อดีกว่า
เอาเลยค่ะลุย